สีชมพูถอดเสื้อแล้ว เอา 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 เอานั่งลงกรรมการมองไม่เห็น เอาเข้าไป เออ เออเออ โอ้เข้าท่าเลย โอ้โห เออ สีแสดกองเชียร์สีแสดขอเสียงหน่อย สีชมพูขอเสียงหน่อย อ้าวสู้ สีม่วงสีม่วง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จากว่าสีไหนสุกกีดเบิดเสียงซ้ำกันเบิด และสีเขียวคู่ เขียวน้อย สีแสด พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมเอาสุดฤทธิ์สุดเดชเลยพร้อมนะเราจะเอาผู้เข้ารอบสามท่านเท่านั้นและชิงแชมป์การเต้นด้วยดีไหมเอ่ย พร้อมนะ ลุย เอาละครับโอ้โหครับ มีอะไรใส่เข้าไปเลย เอาใส่เข้าไป เอา เฮ้ย โอ้โห เออ โอ้ มันหลุดโลก พอ เรียงแถวไว้ สีม่วงสีม่วง เนี่ยสีชมพู สีชมพู มีเสียงกระซิบบอกว่าถ้าเต้นไม่ดีแม่สีจะลงมาเต้นเอง คุณ คุณให้แม่สียินบ้างเนี่ย โอ้โหสีแสดอยู่ไหนสีแสดขอเสียงหน่อย ถ้าเต้นไม่ดีจะให้พ่อสีครูสุพจน์มาสายเอวให้ดู โอเค พร้อมไหม พร้อมไหม โอเคพร้อม ลุย เอา โอ้ยเป็นไหนสีเป็นไหนเป็นไหนสีเขียวเป็นไหน เออ เออเพื่อนอะเพื่อนอะดากอะ เอา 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 เอาครับ โอ้โห ไปทุกส่วน ครับ รอบต่อไป เอา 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 เอาเข้าไป เอาอีก โอเค มาแล้วครับ เอาครับดูครับสีเขียว เอา เอาเอา เอาเอา เอา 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 เอาใส่เข้าไป สุดยอดครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โห โอ้ สุดยอด ดูครับเขาจะทำสะพานโค้งครับดู ดูครับสะพานโค้งครับสะพาน เอา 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 สีเขียวสู้เขาสีเขียวเอาอีกเอาอีกกระโดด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  สีเขียวสู้กระโดดกระโดด กระโดด เอาหน้าเลย ไม่ได้ลำเอียงได้ไงสีแสด สามคนโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ลำเอียงเรามีความเป็นเอกภาพมากห้าเสียงเราเห็นพ้องต้องกันเลยว่าอยากจะให้สีนี้แหละคนนี้แหละเพราะว่าหนึ่งเต้นได้มันสองใช้อวัยวะครบทุกส่วน
โอ้ ตรงตรงข้องใจตรงนี้แหละตรงอวัยวะนี่แหละ
ค่ะ เขาใช้ครบทุกส่วนและหน้าตาเขานะคะได้อารมณ์มาก
โอ้โห ดู
อีกอีกสองท่านอีกสองท่านเนี่ยคือเต้นได้มันแต่ว่าหน้ายังไม่ได้มันเท่ากับคนที่เราจะตัดสินให้ชนะนะคะ
ครับ เอารางวัลมาเลยครับรางวัลครับคุณครูตาลครับ ใครเอ่ยอย่าใช้กรรมการครับเดี๋ยวกรรมการจะตายก่อนครับ
โอ้ยเอื้อยก็ไหวอยู่
ครับคุณครูแจ็คนำรางวัลมาแล้วครับมี มี
อัน
สร้อยคอรางวัลไม่ใช่ โอ้เหรียญรางวัลนี่ว่าสร้อยคอรางวัล ครับมีเหรียญให้ด้วยมีขนมให้ด้วยปาดโถ เอาแล้ว สามคนนี้ขอเสียงโหวตหน่อยแฟนคลับสีส้มขอเสียงไอ้สีแสดขอเสียง สีม่วงขอเสียง สีเขียว ตอนนี้เสียงหัวใจเขา โอ้โห
ตอนนี้กรรมการกำลังเก็บ รวบรวมขออาสาสมัครมาขนรางวัลเนื่องจากว่ารางวัลใหญ่มาก
อาสาสมัครแต่ละสีไปรับ
ใช่ใช่
เฮ้ยโอ้โหรุ่นได้เอากระเป๋าไว้ดิเอาไว้
ขอขอทางให้กรรมการจะได้ลงไปมอบรางวัลด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้เราถ่ายทอดสดทางช่องช่องสามสิบสองบ้านผือนะครับ เปิดไปดูเลยครับบอกพ่อแม่เธอเปิดไปเลยนะครับ
รางวัลใหญ่มากเลยบ้านพร้อมที่ดิน
ครับ บ้านพร้อมหนี้สิน
ตั๋วนั่งดูเครื่องบิน
<laughs> ตัวนั่งดูเครื่องบินไปแล้วไม่กลับ เอาไหม
รางวัลเราใหญ่มากน่าตื่นเต้นมาก
ครับ
อ่ะเชิญกรรมการ ไปมอบรางวัลเลยไหมคะคุณครู
ครับได้เลยครับยังไม่ตัดสินเลยครับว่าใครเนี่ย
อ๋อเอาเอาเอาจากที่สามสองแล้วก็หนึ่งเนาะ
จาก ใช่จากที่สามครับใครรู้ตัวว่าที่สามมันก้าวขึ้นไปข้างหน้านะครับ
อ่ะ
ดูครับดนตรี รางวัลที่สาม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  กำมือไว้อย่างนี้ รางวัลที่สาม
สีที่ได้ที่สามนะคะกรรมการตัดสินแล้วสี
สี สี สีโอ้โหเหมือนเลยเนี่ย โอ้โหเหมือนเลยกลมหน้าเนี่ย สี
สีม่วงค่ะ
สี โอ้โหสีม่วง และ ประกาศรางวัลชนะสีม่วงไปทางนี้หมดคาแล้ว สีประกาศที่หนึ่งเลยพี่คนที่ไม่ประกาศหมายถึง ได้ที่
สอง
สองเอามือกุมหน้าไว้ครับ
จับมือกันด้วยก็ดีนะคะให้กำลังใจกันระหว่างสองสีสีเขียวกับสีแสดสีไหนจะเป็นผู้ชนะเลิศนะคะ
จับมือกันไว้ครับจับมือกันไว้ครับจับมือกันไว้ครับเอา เขาบอกว่าเขาเลิกกันตั้งนานแล้ว จับจับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว ครับ
สีที่ได้รางวัลชนะเลิศการเต้นวันนี้นะคะได้แก่สี
สี สี สีเดี๋ยวเอามือเดี๋ยว เอามือกุมหน้าไว้สิ เออเห็นเนี่ย เออโอ้โห สี เออ
ฟ้า
ดูท่าเขาเชิดไว้ เออ เราต้องชนะเขาเชิดไว้ สี
อ้าว
สี
สี
สี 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 พูดนะผู้บอกอยู่พูด ผู้บอกอย่างนี้นี่เสีย
แสดค่ะ
โอ้ ฮะ ครับมีแม่สีสีม่วงมาประท้วงครับ ว่าไม่ได้ข้างบนมีแต่สีแสดครับ ครับ
บ่บ่ได้ค่ะบ่ได้อันนี้กรรมการตัดสินถือเป็นที่สิ้นสุดค่ะ
ดังนั้นสีที่ได้ชนะเลิศในการเต้นแรปแรปของเรา ก็คือสี โอ้โหสุดยอดครับขอเสียงปรบมือ ครับเชิญและรางวัลครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านรองวลินทร์เข็มทองครับมอบรางวัลครับขนาดนักกีฬายังไม่มอบเลยนะครับนี่ครับ
ต้องเต้นไปด้วยนะคะเวลาจะไปมอบต้องเต้นไปด้วยนะคะ
นี่ครับ นี่คือราชาแรปหญิงตัวจริงครับ ปรบมือ สุดยอดมากครับเอาไม่รู้จะจับมืออีกเอาเอา จับมือเพราะเป็นจับเหรียญ โอ้ นี่มัน เอาเลย เอาเลยเอา เอาเด้าเข้าไปเด้าเข้าไป เอา หมดเวลาช่วงนี้ตัดเข้าไปที่สนามการแข่งขันครับ ฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศครับ สีเขียวกับสีม่วงครับมาแล้วครับหมดเวลาครับแฟนๆทั้งหลายนั่งเข้าที่ประเดิมครับรอ การแข่งขันคู่นี้เสร็จมีการเต้น